โบกี้ไลอ้อนค่ะเขาออกมาเล่าโมเมนต์ว่าเคยลองเป็นแฟนกับ เดอะทอย หนึ่งอาทิตย์นะคะ เดทกันโอ้โหสุดจะหวานเลยค่ะแต่ตอนจบเนี่ยยังพีคจริงๆคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นเพื่อนนักร้องคู่ซีที่เคมีเนี่ยเข้ากันสุดๆไปเลยค่ะสำหรับคู่ของโบกี้ไลอ้อนแล้วก็ เดอะทอยส์ นะคะที่มักจะมีโมเมนต์ความฮาความมึนมาให้แฟนคลับเนี่ยได้ขำอยู่เป็นประจำค่ะแต่อีกด้านหลายๆคนในใจลึกๆเนี่ยก็อดที่จะจิ้นจนเชียร์ให้ทั้งคู่มีงานด้วยกันบ่อยๆไม่ได้นะคะล่าสุดค่ะต้องบอกว่าในรายการยังไงไหนเล่าทางช่องก้อยนัตตี้ดรีมนะคะก็คือเป็นช่อง YouTube สาวโบกี้ค่ะเขาก็โดนยิงคำถามใส่นะคะว่าเอางี้อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าทั้งคู่โสดโบกี้โสดแล้วก็ทอยโสดเนี่ยสามารถเป็นแฟนกันได้ไหมซึ่งทำเอานักร้องสาวโบกี้ถึงกับคิดหนักเลยค่ะก่อนจะตอบว่าเราเนี่ยเคยใช้ชีวิตเป็นแฟนกันอยู่ช่วงนึงเล่นเอาพิธีกรรายการกรี๊ดสนั่นลุ้นกันใหญ่เลยค่ะแล้วสาวโบกี้เนี่ยเขาก็เล่าว่า คือมันมีช่วงที่เกียร์เนี่ยแฟนสาวของทอยไปต่างประเทศเขาบอกว่าเนี่ย โบกี้พี่ฝากทอยด้วยนะเป็นแฟนกับมันทีสักอาทิตย์หนึ่งแล้ววันนั้นเราก็ไปกินข้าวกันคือบรรยากาศดีมากอากาศดีข้าวอร่อยมากเพลงเนี่ยก็เพราะมากๆด้วยแต่ความพีคคุณผู้ชมขาของเรื่องนี้เขาบอกว่าเนี่ยไม่มีเงินจ่ายด้วยกันทั้งคู่โบกี้ไม่มีทอยก็ไม่มีคือมันเหมือนทอยอ่ะก็หวังให้โบจ่ายแล้วโบเนี่ยเขาก็หวังให้ทอยจ่ายสาวโบกี้ก็เลยบอกว่าโบกับทอยเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วมีคำนิยามว่าหายมันของจริงเลยนะเพราะว่ามันไม่มีใครพกอะไรเลยอ่ะกระเป๋าตังก็ไม่พกบัตรเครดิตก็ไม่มีรถยังไม่มีน้ำมันเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะส่วนที่ทำให้พัฒนาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าความนี่แหละค่ะเล่นเอาพิธีกรหัวเราะกันทั้งรายการเลยนะคะเนี่ยผู้ชมขาบอกเลยว่าใครหลายคนอยากให้เขาจิ้นกันอยากให้เขาเป็นแฟนกันเพราะว่าเหมือนเคมีตรงกันถูกต้องไหมคะเหมาะสมกันอ่ะเขาก็บอกบอกเหตุผลแล้วนะคะว่าทำไมทำไมถึงเป็นกันไม่ได้จิ้นกันไม่ได้นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะความหายนี่แหละค่ะผู้ชมค่ะ